กำลังตามหาเมียอยู่เหรอ
จะ ต้องหาคู่มั่นลูกทิพย์ เดี๋ยว
นึกว่าเมียหนีอีกแล้ว
จะหนีได้ไงเราไม่ได้ทำอะไรผิด
เขายังไม่ได้ถามเลยว่าทำอะไรผิดหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนถ้า
เราอย่าไปร้อนตัวสิก็นิ่งไว้ฝ่าบาท
เอา ถ้าข้าเดาไม่ผิด
ถวายบังคมพะยะค่ะ
เจ้าคือทหารเลี้ยงม้านางมัสวินนาถูกต้องไหม
ใช่แล้วพะยะค่ะกระหม่อมฉันอัศวินนาทหารเลี้ยงมาพะยะค่ะ
แสดงว่าเจ้า ไปช่วยรุ่งทิพย์และจะได้มาคืนให้กับข้าขอบใจมากรุ่งทิพย์ไปกับพี่
ช้าก่อนพะยะค่ะ พระองค์เข้าใจผิดแล้วล่ะพะยะค่ะ กระหม่อมฉัน ต้องขอกราบทูลตามตรง ทั้งหมดนี้มันเป็นความผิด ของกระหม่อมฉันแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น กระหม่อมฉันมิอาจยับยั้งชั่งใจได้ ด้วยความรักที่กระหม่อมฉัน มีต่อฟ้าหญิงรุ่งทิพย์ บัดนี้ ฟ้าหญิงรุ่งทิพย์ ได้ตกต้องเป็นเมียของกระหม่อมฉันอัศวินนาไปแล้วพะยะค่ะ
อัศวินนา ทำไมพูดไม่พ่อยแบบนี้ เจ้ามีเกียรติเดียวสีรุ่งทิพย์เขาอยู่
ก็นาย นายไม่ได้อยากได้เขาเนี่ย
รู้ได้ไง
ถ้านายอยากได้เขาจริง นายจะตะลอนตะลอนเหรอวะ
มึงคือตัวอะไรอ่ะ
พูดอะไร ทำไมนายไม่รักษาเขาไว้ถ้านายรักเขาอ่ะ
กูไม่เคยตะลอน
อืม
มึงรู้ได้ไงกูตะลอน
อย่ามาเถียงเรา
มึงรู้ได้ว่ากูไปไหนมึงเห็นกูเหรอ
ถ้านายรับลุงทิพย์กลับไปอ่ะ และอีผ่องไม่ว่านายหรอก
อีพองไหนอ่ะ
หมอโรงพยาบาลสามชุกอะ
อ่ะแล้วมึงได้ใครอ่ะ
ได้กับอีเพน
พี่พอง
อ๋อ เออ
รุ่งทิพย์หมายความว่ายังไง
เจ้าพี่ ที่อัศวินนาพูดมา
บอกเขาไปเลยเจ๊
มันเป็นความจริงเพคะ
รุ่งทิพย์
หม่อมฉันรุ่งทิพย์ ไม่สามารถ ที่จะกลับไปอยู่กับเจ้าพี่ได้อีกต่อไปแล้ว
ใช่
หม่อมฉันเพิ่งรู้ตัวเอง ว่าหม่อมฉันรักอัศวินนา
พูดไปเลยว่าเขาเลวจัดด้วย
มึงถูกปากไปก่อนเลย
เดี๋ยวเราทั้งสองคนก็รักกัน หม่อมฉัน ไม่คู่ควรกับเจ้าพี่อีกต่อไปแล้ว เจ้าพี่เป็นคนดีมากเกินไป ดีเกินกว่า ที่หม่อมฉัน จะกลับไปอยู่เคียงข้างเจ้าพี่
บอกเขาไปสิ ว่าเจ้าพี่อ่ะเป็นคนดีไม่ห่างเหิน ดีไม่ห่างเหิน
เดินไม่ห่าง
เอ้ย
เฮ้ย
เดินไม่ห่างเมีย
กูไม่ต้องต่อมันเลย รุ่งทิพย์
ปล่อยเราทั้งสองไปเถอะเพคะเจ้าพี่
พี่เป่าประกาศไปทั่วแล้ว พี่จะพาเจ้ากลับไปเข้าพิธีอภิเษกสมรส
อืม
ที่โรงวิสัยแล้วนี่อะไร เจ้าลดตัวของเจ้า อยู่กับทหารเลี้ยงม้าแบบนี้ รุ่งทิพย์ พี่ออกตามหาเจ้าเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาช่วยเจ้ากลับคืนมา แต่นี่อะไร เจ้าพูดกับพี่แค่นี้เหรอ
หม่อมฉันขอโทษเพคะ
มันเป็นความผิดของกระหม่อมฉันเองนะพะยะค่ะ
ได้โปรดเถอะ
พระองค์ อย่าตำหนิฟ้าหญิงรุ่งทิพย์เลยนะพะยะค่ะ
ใช่
อัศวินา
ทำไมไม่โทษตัวเองบ้าง
เฮ้ย ที่ปล่อยมึงใครเนี่ยฮะรู้รู้ดีจังเลย
เล่นในเรื่องอยู่ไม่มีนอกเรื่องเลยเนี่ย
โทษเลยทำไมกูไม่ได้ผิดนี่เขาผิด
คิดให้ดี อีจุ๊บเป็นใคร
เอ้ย อีจุ๊บไหนอีกอะ
จุ๊บแจง
รู้มากนะมึงเนี่ย
ได้โปรดเถอะเพคะเจ้าพี่
อัศวินจุ๊บ
ไม่ มันชื่ออัศวินนะ
อัศวินนา จำเอาไว้นะ ลูกผู้ชายคุยกันตรงๆเราต้องการรุ่งทิพย์กลับคืน
เจ้าพี่
ขอนางคืนมาเดี๋ยวนี้
กระหม่อมฉันคืนให้ไม่ได้จริงๆพี่ยะค่ะ
ได้โปรดเถอะเพคะ
อัศวินนา
ปล่อยเราทั้งสองคนไปเถอะ
อย่าดื้อรั้นเลย เราขอร้องท่านแล้ว คืนนางให้กับเราเดี๋ยวนี้
กระหม่อมฉันคืนให้ไม่ได้จริงๆพี่ยะค่ะ
ถ้ามึงไม่คืนมึงกับกูก็ตายกันไปข้างหนึ่ง
ไม่เอา
ลูกทิพย์
เจ้าพี่
เจ้าบังคับจิตใจพี่เอง
ได้โปรดเถอะเพคะ
กลับไปกับพี่
มามองเห็นรอยเลือดเหมือนใครมาชื่อ
สุวินา
หาย ให้พระเอกเขาร้อง
มึงอยู่สีอะไรวะคึกจังเลย
แล้วร้องคนละเรื่องด้วย
อย่ามาสมทบเราพุ่ง
คืนนางมา
ไปเลยเจ้ารุ่งสุริยา
อัศวินา
เราคืออัศวินนา ขอ พูดจาไกลเกลี่ย
รุ่งทิพย์เขาคือคู่มัน
กลับใจเถอะพะยะค่ะ
นี่เจ้า เข้าขั้น บังคับ ถ้าหากรุ่งทิพย์ ย่อยยับ
ไม่กลับไปอยู่กับเขาเลย
เรานี้จะปรับ สารเตีย
อย่าปล่อยฉันไปนะ
นี่เจ้ามาทำ มุบมิบ แล้วเอารุ่งทิพย์เป็นเมีย
สวินา
เขารักกันแล้ว
กูไม่สนใจ
ไปหาที่อื่น
เขาคือคู่มั่น
หาที่อื่น
กูไม่หากูรักเดียวใจเดียว
ทางโน้นก็จ้อง
พี่ต้องการเจ้า
ทางนี้ก็จ้อง
พี่ต้องการเจ้าคนเดียว อัศวินนะ
อย่าปล่อยเราไปนะ
ไม่เสียใจ
อัศวินาอย่าปล่อยเราไปนะ
ไม่ได้อยู่กับเขาไม่เสียใจเหรอ ฮะ
ถาม
ลูกพี่ คืนเขาไปเถอะ
ทำไม
ลูกเจ๊คนนี้ดื้อชิบหายเลย
เขายังไม่มีลูก
อ๋อเหรอ
เออ
เฮ้ยอย่ามาลูกดิ
กลับไปกับพี่
ต่าง ก็มองกันนัก ไม่อยากระแวงผัวแต่ก็กลัวระแวงรัก น้ำเพชรคิดหนักแล้วเนี่ย
ไปเข้าเพลงได้ไงวะเนี่ย
พี่ปิ๊กพี่แบงแยกเห็นกันแล้ว เดี๋ยวให้แม่ดวงแก้วมาเคลียร์
เสียใจนอนเล่นไพ่อยู่บ้านแล้วเฮ้ย
จงนะอัศวินาเจ้าพี่
เออ
อย่าทำแบบนี้เลยไหมคะ
คือน้ำมาเดี๋ยวนี้เฮ้ยกระบอกฉันคืนไม่ได้คุณทิพย์
โอ้ และแล้วอัศวินาก็พาราชธิดารุ่ง
จัดการมัน อัศวินา
มึงสองตัวได้แย่งคนรักจากกูไป แม่นางทั้งสองคนนั้นคือของของกู
อย่าเข้ามานะ ไม่งั้นกูตายนะอย่ามึงมาจี้กูใหม่เลย
โอ้ เอา
กระหม่อมฉันคืนไม่ได้พี่ยะค่ะ
อัศวินา
และแล้วมาถึงช่วงนี้ หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง